ปลูกต้นรักมาจนถึง ช่วงเวลาที่เติบใหญ่แล้ว นี่ เหมาะสมกันเป็นที่สุด น่ารักมากๆ เหมือนกับกิ่งทองใบหยกเลยนะ และลำดับต่อไปนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา หลายๆคนคงอยากจะเห็นคุณพ่อคุณแม่ทางฝั่งเจ้าสาวนะคะ ลำดับนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆนะคะให้กับคุณพ่อจ่าสิบเอกสมชายและคุณแม่นงครานวงรัตนาวินด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญเข้าสู่เวทีค่ะ ตรง นี่คือครอบครัวฝั่งเจ้าสาวนะคะและเชื่อว่าฝั่งเจ้าบ่าวของเราก็เป็นที่น่าคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆให้ทางฝั่งเจ้าบ่าวของเรานะคะท่านประธานธนกรแสนศรีเลิศและผอ.นิชาภาแสนศรีเลิศค่ะขอเรียนเชิญขึ้นสู่เวทีค่ะ เราต้องจับสลับคู่กันนะ คุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวต้องอยู่ฝั่งเจ้าบ่าวแล้วคุณพ่อคุณแม่ฝั่งเจ้าบ่าวก็อยู่ฝั่งเจ้าสาวนะ วันนี้จะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะจะมีสานสัมพันธ์เกิดขึ้นใหม่ ฝั่งนู้นนะคะเชิญฝั่งนู้นค่ะ และลำดับต่อจากนี้ไปนะคะจะเข้าสู่นี่ทั้งสองครอบครัวเลยนะคะวันนี้ก็เห็นแต่รอยยิ้มวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากประธานพิธีนะคะที่จะขึ้นมาคล้องมาลัยให้กับคู่บ่าวชาวบ่าวสาวนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆให้กับคุณสมศักดิ์ชินกรค่ะ ท่านเป็นที่ปรึกษาของบริษัท Life Group International จำกัดค่ะขอเรียนเชิญท่านขึ้นสู่บนเวทีนะคะและนอกจากคล้องมาลัยบ่าวสาวแล้วท่านก็จะให้คำอวยพรนะคะสำหรับคู่บ่าวสาวเมื่อเช้านี้ก็เห็นแกกระซิบนะคะให้คู่บ่าวสาวแล้วมีคำสามคำให้คู่บ่าวสาวได้ฟังนะคะไม่รู้ว่าเย็นนี้จะได้ยินหรือเปล่าค่ะ เชิญค่ะ ค่ะเดี๋ยวคล้องมาลัยให้กับคู่บ่าวสาวก่อนเลยนะคะเชิญด้านหน้าเวทีค่ะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขิบขึ้นมานิดนึงนะคะ ค่ะลำดับนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านให้คำอวยพรค่ะ
ปรบมือหน่อยครับ ปรบมือดังๆหน่อยครับ ยังคงเหมือนเดิมนะฮะว่าผมรู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติทุกครั้ง ที่ได้เข้าร่วมประชุมกับ Life Group คราวนี้ มา ในงานมงคลสมรสของบุตรชายท่าน กับสะใภ้ใหม่ เรียนท่านประธานธนกรและผอ.นิชภาแสนศรีเลิศ ทั้งแขกผู้มีเกียรติ ที่รักทุกท่าน ผมอาจารย์สมศักดิ์ชินกร ได้รับเกียรติให้มากล่าวคำอวยพร คู่บ่าวสาว หลาน พงษ์พิษณุ แสนศรีเลิศ คู่สมรส คุณจามจุรีสุขเจริญ ปรบมือให้หน่อยครับ ปกติไม่เคยถูกรับเชิญมาอวยพรนะเนี่ย อุตส่าห์เตรียมบทมา ณโอกาสนี้ขออวยพรให้คู่บ่าวสาว มีความสุขความเจริญ มีชีวิตคู่ที่ผาสุกตลอดกาล อย่างโบราณเขาว่าขอให้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง โบราณเขายังพูดต่อว่าให้ถือไม้ทองกระบองยอดเพชร ผมขอแสดงความยินดีอย่างยิ่ง และมีคำกล่าวที่อยากจะ ให้ ในช่วงท้ายนี้อีกครั้ง ความรัก ความซื่อสัตย์ ความภักดี ถ้านำสามคำนี้มารวมกัน มันหมายถึง ชั่วฟ้าดินสลาย เพราะฉะนั้นขอให้คู่บ่าวสาวคู่นี้ ยึดสามคำนี้ไว้ เพราะมันหมายถึงชั่วนิรันดร ชั่วฟ้าดินสลาย ขอให้ชีวิตสมรสนะครับ ประสบความสมหวัง ทั้งปวง ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านมากนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านสมศักดิ์ชินกรอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านได้ให้เกียรติขึ้นมาเป็นประธานในครั้งนี้ขอบพระคุณมากนะคะ ค่ะและลำดับต่อไปนะคะ วันนี้จะได้ว่าทางฝั่งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะคะ ก็มีแขกส่วนตัวนะคะ ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราคุณแม่ตื่นเต้นน่ะ คุณแม่คะคุณแม่ไม่ต้องตื่นเต้นค่ะ ท่านประธานบอกว่าคุณแม่ต้อง ยิ้มเข้าไว้นะคะ แล้วก็สู้เข้าไว้นะคะ ตื่นเต้นเหรอคะ <laughs> เดี๋ยวขอเสียงปรบมือดังๆให้กับครอบครัวฝั่งเจ้าสาวสักนิดหนึ่งนะคะ อ่าเดี๋ยวนี้คุณพ่อจะพูดก่อนหรือคุณแม่จะพูดก่อนดีคะ อ่ะเอาเกี่ยงกันมีการเกี่ยงเกิดขึ้นค่ะเอาคุณแม่แล้วกันนะคุณแม่เอาคุณแม่พูดก่อนอ่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแม่ของเจ้าสาวนะคะ วันนี้วัน วันนี้วันดีค่ะ วันนี้ดิฉันก็ดีใจมากค่ะที่ลูกสาวมีวันนี้ ตื้นตันใจมากค่ะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันดี ขอขอบคุณทุกท่านทุกๆท่านนะคะ ที่มาร่วมในงานพิธีมงคลสมรสในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะนี่นะคะได้ฟังเสียงคุณแม่คะคุณแม่และคุณพ่อค่ะคุณพ่อคุณพ่อทำไมคะ
คุณพ่อนิดนึง
ให้ให้ให้คุณแม่พูดคนเดียว
คุณพ่อหนูอยากได้ยินเสียงคุณพ่อบ้างค่ะ <laughs> อยากได้ยินเสียงไหมคะอยากได้ยินเสียงไหมขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยเห็นไหมมีแขกผู้มีเกียรติเขาอยากได้ยินเสียงคุณพ่อด้วยนะคะมีอะไรพูดสักนิดหนึ่งคุณพ่อคะ
กราบขอบพระคุณครับท่านแขกท่านที่มีเกียรตินะครับผมคุณพ่อของจามจุรีนะครับผมขอขอบคุณ ที่มางานแต่งงานของจามจุรีและ แบงค์ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณคุณพ่อด้วยนะคะอ่ะทีนี้เรามาถึงฝั่งเจ้าเจ้าบ่าวของเราแล้วนะคะแทบไม่ต้องบอกนะคะแล้วก็อาจจะมีปิดการขายแถมท้ายด้วยนะคะ อ่าขอเรียนเชิญคุณแม่หรือคุณพ่อก่อนดีค่ะเอาคุณพ่อก่อนคุณแม่จะปิดการขายที่หลังค่ะให้เกียรติคุณพ่อก่อนค่ะ <laughs>
ครับก็เรียนท่านอาจารย์สมศักดิ์ ท่านผู้ใหญ่บ้านเขาชะงุ้ม รวมทั้งท่านผู้นำ ท่านคณะวิทยากรของบริษัท Life Group วิทยากรค่ายพ่อหลวงด้วยใช่ไหมครับ กับอาจารย์อัครพงศ์ อัครวัฒน์นะครับขอโทษทีนะประธานอภัยนะ
อาจารย์มาด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็ท่าน พ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายรวมทั้งแขกผู้มีเกียรติท่านสมาชิกของบริษัททุกๆท่านที่มาในวันนี้นะครับ ในตัวผมเองก็ กล่าวอะไรมากไม่ค่อยได้นะครับเพราะเวลาให้ห้านาที ที่จริงแล้ววันนี้ผมมีความสุขมากครับที่ได้เห็นลูกชาย แล้วก็ได้มีเมีย ก็คือ
ย้ำจังเลยค่ะมีเมีย
มีลูกสะใภ้นะครับ ก็คิดว่าก็อยากให้เขาเป็นฝั่งแล้วก็เป็น ฝานะครับ ก็อยากให้เขาถือไม้เท้ายอดทองแล้วก็ กระบองยอดเพชร แล้วก็ให้อยู่ด้วยกันมีความสุขอย่าทะเลาะเบาะแว้ง แล้วก็หวยก็อย่าไปแทงนะลูก ตั้งใจทำงาน แล้วก็สร้างฐานะสร้างครอบครัว เขาต้องสำเร็จมากกว่าพ่อ วันนี้พ่อทำให้เขาเห็นแล้วต่อไปเขาต้องทำงานหนักมากกว่าพ่ออีก เนื่องจากว่าเขาต้องสร้างครอบครัวแล้วก็สานต่อ วันนี้ตัวผมเองเนี่ย มีความรู้สึกว่า ฐานะอาจจะแก่ขึ้นนะครับแต่หัวใจไม่แก่
นี่
อาจจะเป็นคุณปู่ไปแล้ว
คุณปู่
ใกล้จะเป็นคุณปู่แต่ว่าหัวใจไม่แก่ก็อยากจะสู้ชีวิตตรงนี้นะครับเพื่อ ทั้งคนที่เรารัก รวมทั้งท่านสมาชิกของบริษัท Life Group ทุกๆคนให้ประสบความสำเร็จในตลาดเครือข่าย ตลาดที่เราได้ร่วมสู้กันมาวันนี้ ถ้าพูดถึง Life Group ก็ประสบความสำเร็จมาปีนี้ปีที่สิบเอ็ดวันนี้ก็ภาคภูมิใจที่ท่านผู้มีเกียรติให้เกียรติมา ร่วมงานมงคลสมรสลูกชายกับลูกสะใภ้ในวันนี้ อย่างน้อยก็ขอให้ทุกท่านที่มาร่วมในวันนี้ ขอคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ช่วยปกปักรักษาไม่ว่าจะเป็นระยะการเดินทางไปและกลับแล้วก็ทำงานในอนาคต ผมเชื่อว่าสิ่งที่ทุกท่านทำไว้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขอให้สานต่อวิธีคิดตรงนี้ให้ประสบความสำเร็จมากขึ้น วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับอยากจะกล่าวขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณครับ
เอาละค่ะผอ.คะนั้นให้ห้านาทีนะผอ.
ค่ะก็เรียนท่านอาจารย์สมศักดิ์นะคะ แล้วก็ญาติพี่น้องนะคะทางฝ่าย พะเยาแล้วก็ลำปางนะคะแล้วจังหวัดแพร่ด้วยและแขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านดิฉันนางนิชาภาแสนศรีเลิศวันนี้นะคะก็รู้สึกดีใจและปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งนะคะวันนี้ สิ่งที่พ่อแม่รอคอยก็อยากเห็นลูกเป็นฝั่งเป็นฝานะคะตรงนี้เพื่อนะคะตรงนี้เขาจะได้ มีหน้าที่ซึ่งความรับผิดชอบนะคะตรงนี้เพราะยังไงแล้วเชื่อว่าชีวิตคนเรายังไงก็ต้องมีคู่เมื่อมีคู่อยู่ด้วยกันก็ต้องช่วยกันสร้างชีวิตให้เจริญเติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะวันนี้นะคะก็อวยพรนะคะให้ลูกทั้งสองนะคะตรงนี้ก็คืออ่า รักแล้วก็รู้จักรักกันแล้วก็ บางทีนะคะอะไรที่ไม่ถูกใจกันหนักนิดเบาหน่อยก็ให้ลูกอภัยให้กันนะคะตรงนี้เพราะว่านะคะชีวิตการอยู่ของเรือนเนี่ยนะคะก็คือเราก็ต้องรักแล้วก็เสียสละแล้วก็ต้องให้อภัยกันนะคะเราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเราต้องรู้จักคำว่ายอมนะคะตรงนี้นี่คือชีวิตคู่ที่สำคัญที่สุดและเราจะได้เป็นตัวอย่างของลูกด้วยนะคะวันข้างหน้าเป็นตัวอย่างของ ผู้นำด้วยนะคะนี่คือส่วนหนึ่งและวันนี้นะคะก็ต้อง ขอขอบคุณนะคะแขกผู้มีเกียรติพี่น้องทุกท่านนะคะที่วันนี้ได้มาร่วมงานใน เป็นงานมงคลสมรสนะคะของ ลูกทั้งสองเนาะตรงนี้ค่ะแล้วก็ถ้ามีสิ่งไหนนะคะที่ ก็คือดูแลไม่ทั่วถึงนะคะขาดตกบกพร่องก็ขออภัยพี่น้องทุกคนนะคะแต่วันนี้ด้วยความรักทุกคนก็อยากให้ทุกคนมีความสุขสำหรับค่ำคืนนี้นะคะแล้ววันนี้ก็อวยพรให้พี่น้องทุกคนนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีจิตใจที่เข้มแข็งเป็นที่รักของคนรอบข้างและที่สำคัญนะคะฝาก Life Group International ไว้ในหัวใจพี่น้องทุกคนนะคะตัวดิฉันเองพร้อมที่จะนำพาพี่น้องทุกคนร่ำรวยไปกับ Life Group ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โห ดูก่อนเวลาโอ้อยู่ในเวลาพอดีเป๊ะเลย <laughs> ขอบพระคุณนะคะทางคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวลงพักผ่อนตามอัธยาศัยได้นะคะแต่ว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวอย่าเพิ่งลงไปไหนนะคะเรายังมีบทสัมภาษณ์กันอีกขอบคุณมากค่ะค่ะขอเรียนเชิญค่ะ เอาละทีนี้หลายๆคนเนี่ยอยากจะได้ยินเหลือเกินนะคะเพราะว่าเจ้าสาวเนี่ยเป็นคนที่พูดน้อยยิ้มอย่างเดียวเลยนะคะแต่ว่าวันนี้ยังไงเราก็ต้องให้พูดจนได้นะคะเพราะหลายคนสงสัยเหลือเกินเลยนะคะเจ้าสาวก่อนละกันเนาะดีไหมเจ้าบ่าวพูดเยอะได้แต่เจ้าสาวพูดน้อยถ้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวพูดก่อนนะคะหลายคนถามมานะคะถามมาเลยค่ะช่วยบอกให้ฟังสักหน่อยได้ไหมคะว่ามาพบรักกันได้ยังไงแล้วรู้จักกันได้ยังไงอ่ะ
จ้ะก็สวัสดีนะคะทุกแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านก็คือว่าก็คือตั้งแต่ <laughs> มาทำงานที่บริษัท Life Group อะค่ะก็ได้เจอกับแบงค์ ตอนแรกก็เป็นเจ้าหน้าที่สาขาอยู่ประจำจังหวัดแพร่ค่ะ แล้วก็ได้ย้ายมาประจำอยู่ที่สำนักงานใหญ่ราชบุรีนะคะ ก็เลยได้มาเจอกัน
อ๋อเลยมาพอกันตรงนี้นะ นี่ถามนิดนึงค่ะว่าคบกันมากี่ปีหรือว่าเริ่มปลูกต้นรักกันมากี่ปีแล้ว
สามปีกว่าแล้วค่ะ
สามปีกว่าแต่ที่ได้ได้ทราบมาเนี่ยคือน้องจามเนี่ยมาทำกับบริษัท Life Group นานมากตั้งแต่ปีไหนนะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดค่ะ
โอ้นี่แปดปี เข้าปีแปดปีเนาะแปดปีแล้วนานมากเลยแล้วทำไมถ้าไม่ได้ย้ายสาขามาคงไม่ได้เจอใช่ไหมคะ ยิ้มอย่างแล้วยิ้มอีกแล้วอันนี้คำถามคำถามยอดฮิตนะคะประทับใจตรงไหนของเจ้าบ่าวคนนี้คะ
เจ้าบ่าว
อ่าเอาขอความจริงนะขอความจริงขอความจริงอ่ะ
ทะเลน จะ เจ้าบ่าวขี้เล่นค่ะ มีความจริงใจ ทะเลนน่ารัก
ทะเล เจ้าบ่าวอมยิ้มอยู่ นะมีเบรกมีเบรกด้วยมีเบรกด้วยนะและเชื่อว่าคงเป็นอย่างที่เจ้าสาวบอกนะคะเพราะว่าคนสองคนจะรักกันได้มันต้องมีจุดลงตัวแหละแล้วหลายคนบอกว่าเป็นคู่รักที่เหมาะสมกันมากๆเลยนะคะเขาบอกว่าหน้าตาคล้ายกันมากจริงไหมมีคนหลายคนทักปะ มีคนทักว่าหน้าคล้ายกันคล้ายไหมคะ เห็นไหมเขาบอกหน้าคล้ายนี่เขาเอาใจเอาใจ <laughs> เอาฝั่งเจ้าบ่าวบ้างเจ้าบ่าวคะขอถามคำถามบ้างเนี่ยคือน้องแบงค์ของเรา ประทับใจอะไรในตัวเจ้าสาวคนนี้คะ
ครับก่อนอื่นก็เรียนท่านเอ่ออาจารย์สมศักดิ์นะครับแล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็เอ่อญาติพี่น้องทาง จังหวัดแพร่จังหวัดพะเยาแล้วก็ลำปางนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับคำถามที่ถามมาเมื่อกี้ก็คือประทับใจอะไรในตัวเจ้าสาวใช่ไหมครับเจ้าสาว
ค่ะบอกมาให้หมดเลยค่ะ
มีความน่ารักครับมองครั้งแรกก็รู้สึกว่าอื้อคนนี้นี่รู้สึกว่าน่ารักจังเลยนะครับพอได้เข้ามาสัมผัสแล้วปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
อ่าไม่เฮหน่อยเหรอครับเจ้าสาว
<laughs> ไม่เขาสงสัยเขาสงสัย
สงสัยน่ารักครับน่ารักแล้วก็เป็นคนไม่พูดเงียบๆชอบที่ตรงนี้แหละนะครับผม
เพราะคุณแบงค์เป็นคนปกติคนพูดเยอะ
อ่าเป็นคนพูดเยอะครับใช่ ถ้าใครมาพูดแข่งเราเนี่ยอืมไม่เอาละไม่เอาละ
นะนี่คือเหมาะแล้วที่จะเป็น
อ่าอันนี้ครั้งแรกครับครั้งแรกก็คือเห็นเขาชอบยิ้มเก่งนะครับแล้วก็เป็นคนไม่ค่อยพูดคือเป็นคนกิริยาท่าทางคือเรียบร้อยมาก
ค่ะ ค่ะ เรียบร้อยมาก
นะครับก็เลยเอ่อมาสะดุดตาผม
สะดุดตาเลย
เออ ใช่สะดุดตานะครับ
และเห็นบอกว่าไปบอกทางฝั่งเจ้าสาวว่าถ้าไม่ได้ย้ายสาขามาเราคงไม่ได้เจอกันจริงหรือเปล่า
<laughs> อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งครับช่วงนั้นก็เอ่อกระท่อนกระแท่นในเรื่องของความรักนะครับพอได้มาเจอที่หนึ่งคือรู้สึกว่าถูกใจก็เลยเอ่อลองคบหากันดู นะครับ
ค่ะ แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเรื่อยๆปลูกต้นรักมาเรื่อยๆ
ก็ ใช่ ครับผม
แล้วถามจริงเคยมีเรื่องน้อยใจเจ้าบ่าวไหมอะ
อ่า
เคยมีปะ
ก็ นิดๆหน่อยๆค่ะ
แล้วทำยังไงอะเราระงับยังไงให้เหตุการณ์มันไม่บานปลาย
เขาใช้แผนนี้ครับพี่นัท
อะไรคะให้เจ้าสาวตอบค่ะให้เจ้าสาวตอบ
อ่ะอันนี้ตอบแทนเขาใช้ความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวพี่นัท
นี่ ไม่ธรรมดาเห็นไหมมันต้องเป็นหยินหยางสินะนะ
ใช่ใช่
ต้องเป็นหยินและหยางเนี่ยนะบอกว่าเป็นคู่รักที่ถูกต้องแล้วนะคะ
ครับ
แหมตอบแทนหมดเลยนะกลัวกลัว กลัวเขาเล่าเรื่องไหลแต่เราเชื่อว่าทั้งสองคนนะคะก็ได้ปลูกต้นรักมาขนาดนี้แล้วแล้วก็กำลังจะสร้างครอบครัวน้อยๆขึ้นมานะคะวันนี้มีอะไรอยากจะบอกแขกที่มาในงานนี้อีกครั้งนึงไหมคะ
ครับผม ครับก็ผมในนามเอ่อของเจ้าบ่าวนะครับผู้แทนเจ้าสาวเลยละกันนะครับเพราะว่าเจ้าสาวพูดน้อยนะฮะ
ค่ะ
เอ่อก็ต้องขอขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้แล้วก็มาเป็นสักขีพยานระหว่างงานมงคลสมรสเอ่อสมรสในของกับผมแล้วก็ตัวจามเองในวันนี้นะครับพรใดที่ทุกท่านให้มาก็ขอให้สำเร็จทุกประการเลยนะครับผมอ่าแล้วก็มีสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องนะครับก็ต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ แก้ตัวไม่ได้แล้ว
แก้ตัวไม่ได้แล้วใช่ไหมเอ่อไม่มีแต่งรอบสองแล้วใช่ไหม
ใช่แก้ตัวไม่ได้ ไม่มีค่ะ
ไม่แต่งรอบสองแล้วเป็นคนเดิมอย่างนี้ไงพี่
ใช่ ค่ะ
<laughs> โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะจะให้ทั้งคู่ได้จุดเทียนมงคลนะคะจุดเทียนคู่ขอเชิญด้านนี้เลยค่ะ รู้สึกว่าเชิงเทียนเราไม่มีนะ ค่ะ มาลัยทองคล้องชีวิตวันสมรส พรหมกำหนด ให้เป็นไป ดั่งใฝ่ฝัน ให้ทั้งสอง ครองคู่ อยู่ด้วยกัน ตราบชีวัน จนแก่เฒ่า รักเข้าใจค่ะ ค่ะตอนนี้เดี๋ยวขอให้เจ้าบ่าวยืนรอเจ้าสาวสักครู่นะคะเดี๋ยวให้เจ้าสาวได้ ทำพิธีเสี่ยงทายสำหรับสาวโสดไร้คู่ค่ะขอเชิญณเวทีค่ะ ไม่มีใครมาเลยเหรอเดี๋ยวพี่นัทลงไปเองนะ ดูดูดู <laughs> ขอสาวโสดค่ะขอสาวโสดนะคะ คุณแบงค์ คุณแบงค์น้องจามพี่นัทลงไปได้ไหมอะ พี่นัทอยากได้คุ้ม <laughs> อะไรนะน้องจะไม่ต้องโยนนะคะเอามาเร็วๆสาวโสดค่ะขอสาวโสดหน่อยเร็ว ดูซิหน้าตามีใครสาวโสดบ้างนะคะ วิว อันนี้จะแต่งรอบสองใช่ไหมคะ <laughs> เอามามามาสาวโสดสาวโสดแล้วนะคะวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวใครเป็นพิธีกรสักครู่นั้นน้อง <laughs> น้องรักเป็นพิธีกรแทนพี่นัทสักครู่เดี๋ยวพี่นัทจะลงไปรับดอกไม้บ้างอ่ะ เอออะไรคะ งั้นงั้นจะไม่ต้องโยนไปข้างล่างโยนปุ๊บให้พี่นัทเลยโอเคไหม <laughs> อะไรคะอะไรอะไรมีการเกี่ยงเกิดขึ้นนะอย่าเหยียบกันนะคะเดี๋ยวเป็นโศกนาฏกรรมมันเกิดขึ้นหน้าเวทีนะ คุณพี่คะคุณพี่ <laughs> คุณพี่ยังโสดอยู่แล้วค่ะ <laughs> น่ารักที่สุดเลยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูสาวโสดกันนะคะ เจ้าสาวคะตามธรรมเนียมนะคะหันหลังเพื่อเป็นการที่ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบใครนะคะ พยายามมองตาพี่นัทเอาไว้นะ <laughs> แล้วก็โยนปุ๊บให้พี่นัทเลยนะโอเคป่ะนะคะอ่ะโยนด้านหลังอ่ะเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งรออีกแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะใครสาวโสดใครสาวโสดออกมาหน้าเวทีเลยนะคะออกมาหน้าเวทีเลย โอ้เจียวจ้าวเจียวจ้าวยังกับตลาดนัดแตกเลยดูสิดู <laughs> อะไรคะอะไรคะ โอ้โห น้องจามบอกไม่เป็นไรค่ะยื่นให้พี่นัทเลย <laughs> พร้อมยังคะ ถามจริงโสดจริงป่ะเนี่ย ถ้าอะไร วันนี้เขาโสดไงพรุ่งนี้เขาไม่โสดแล้วให้เขาโสดวันหนึ่งเถอะโอเคไหมอ่ะเจ้าสาวคะพร้อมนะคะ อ่ะวันนี้สาวโสดนะคะใครจะเป็นรายต่อไปที่ได้แต่งงานนะคะ พร้อมไหมพร้อมแล้ว หนึ่งสองสาม ว้าย โห โห โอ้ น้องจาม รู้เงี้ยน้องจามยื่นให้พี่นัทก็จบแล้วไม่ต้องโยนก็ได้จะโยนทำไมแบบนี้ดู แห้วไปตามๆกันเลย เอาค่ะเดี๋ยวจะให้คู่บ่าวสาวของเรานะคะได้ลงไปขอบคุณแขกทางด้านล่างนะคะขอเสียงปรบมือดังให้กับคู่บ่าวสาวของเราอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะแล้วก็ลำดับต่อไปนะคะทางบริษัท Life Group ของเราก็ได้มีในส่วนของการผลิต เอ็ม วี นะคะแล้วก็จะได้ ถ่ายทำในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ของเราพร้อมหรือยังคะประจำกล้องกันอยู่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะให้โชว์ผลงานเพลงนะวันนี้ก็จะมีแดนเซอร์สวยๆนะคะวันนี้ผลงานเพลงที่ท่านประธานได้แต่งขึ้นนะคะก็จะมาขับกล่อมให้ทุกคนได้รับชมและรับฟังกันค่ะ เออไม่ทราบว่าแดนเซอร์พร้อมหรือยังคะ พร้อมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะถ้าพร้อมแล้วนี่เพลงแรกนะคะเดี๋ยวเราจะได้จะได้โชว์ผลงานเพลงกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอเจ้าหน้าที่สักหนึ่งท่านได้ไหมคะช่วยช่วยเอ่อเอาแล้วจะปลดป้ายยังไงอะ <laughs> ถ่ายเลี่ยงๆได้ไหม เห็นป่ะช่างภาพเห็นไหมเห็นป้ายไหม เห็นป่ะ เพลงแรกนี้นะคะเดี๋ยวให้แดนเซอร์ได้ขึ้นมานะคะแล้วก็เดี๋ยวจะขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับนักร้อง นะคะของเราค่ะขอเสียง